ค่ะก็เรื่องนี้ One Night Stand ค่ะรับบทในเรื่องชื่อเกลค่ะก็เอ่อในแก๊งก็จะมีเพื่อนสามคนที่เป็นเพื่อนรักกันแต่ว่า character ในเรื่องของเราก็จะเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างเป็นห่วงภาพลักษณ์ของตัวเองแล้วก็เป็นคนที่อาจจะค่อนข้างเก็บกด แต่ว่าทำทุกอย่างเพื่อให้ภาพลักษณ์ของตัวเองดูดีค่ะ
เออเป็นแซ่บไหมคะเรื่องนี้
อะไรนะคะ
แซ่บไหมคะแบบ
ไม่แซ่บเท่าอีกเอ่อเพื่อนเราสองคนเลยก็ก็จะเป็น
สองคน
character ที่ค่อนข้างแบบว่าเบาน้อยน้อยสุดในในกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ได้มามาเจอกับนักแสดงท่านอื่นๆเป็นยังไงบ้างอย่างบางคนก็ร่วมงานกันมาแล้วด้วย
ใช่ใช่ค่ะคือโชคดีด้วยความที่ว่าเรื่องนี้เราถ่าย teaser กันมาแล้วก่อนที่จะมา meeting มันทำให้เหมือนแบบได้เจอทุกคนมาก่อนหน้านั้นแล้วค่ะสนุกค่ะนักแสดงเยอะมากแล้วก็เป็นอีกอีกเรื่องหนึ่งอีกแนวหนึ่งที่ที่ไม่เคยได้เล่นแล้วก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจอะค่ะ
ที่บอกว่ายังไม่เคยได้เล่นมาก่อนเป็นยังไงอะคะมันคืออะไร
เอ่อคือด้วยความที่มันเป็นเรื่องเหมือน เหมือนมันเล่าเรื่องในคืนคืนหนึ่งคืนปาร์ตี้แล้วมันมีการแบบสืบสวนสอบสวนซึ่งชอบในเรื่องนี้ตรงที่ว่าบทแต่ละคนคือมันกระจายมันไม่ได้แบบเจาะที่กระจุกอยู่แค่แบบอย่างเดียวคือมันทำให้เราได้เห็นแบบว่าตัวละครหลายๆตัวรวมกันว่าแล้วก็แต่ละเรื่องก็จะมีเส้นเรื่องของเขาเองค่ะ
ของเรามีประกบคู่กับใครอะไรยังไง
ถ้าเส้นเรื่องของหนูก็จะมีที่เจอบ่อยๆน่าจะเป็นพี่แบงค์อาทิตย์ค่ะแล้วก็เป็นพี่ซีพฤกษ์ค่ะใช่ค่ะ
ของคนได้เจอกันได้ร่วมงานกันแล้วหรือยังก่อนหน้านี้ค่ะ
เอ่อถ้าเคยเจอพี่แบงค์ค่ะตอนตอนที่แบบเด็กๆเอ่อตั้งแต่เด็กๆแล้วก็แต่พี่ซียังยังไม่เคยเจอค่ะก็มาเจอเรื่องนี้เรื่องแรกค่ะแล้วก็ได้เล่นกับพี่แบงค์ที่แบบทำงานจริงๆเจอจริงๆก็คือเรื่องนี้เรื่องแรกค่ะ
อ่า มีความตรงความเกรงอะไรยังไงไหมที่แบบต้องมานั่งมามาเจอกันเพราะแต่ละคนก็เอออย่างที่ซีบอก
ค่ะ
ครั้งแรกอาจจะไม่รู้
โอ้เยอะมากเยอะมากแต่ว่าแต่ละคนคือน่ารักมากพี่แบงค์น่ารักมากคือแต่ละคนแบบค่อนข้างแบบ เป็นมิตรแล้วอายุด้วยความที่ไล่เลี่ยกันมันเลยไม่ได้มีแกปช่วงที่แบบว่าเออ
อ่า ว่า
ช่องว่างเยอะมันเลยเหมือนแบบเอ้ยรุ่นเดียวกันเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สนุกแน่นอนเรื่องนี้อีกเรื่องหนึ่งเนาะ
คิดว่าสนุกแน่นอนค่ะก็เป็นอีกเรื่องที่น่าจะตื่นเต้นค่ะ
เข้าเรื่องกันเลย
ขออนุญาต
มีคนมาหาด้วยวันนี้เป็นกำลังใจอย่างดีเลย
จริงๆไม่ไม่ได้ตั้งใจจะมา <laughs> คือด้วยความที่เอ่อวันนี้พี่เขาต้องไปทำวีซ่าแล้วก็แล้วก็ก็ก็แวะมาแล้วก็เอ่อพาแม่กลับไปด้วยติดรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำวีซ่าไปไหน
อะไรนะคะ
ทำวีซ่าไปไหน
พี่เขาเตรียมตัวจะไปอเมริกาค่ะเหมือนไปทำงานที่นู่นกับน้องชายของหนูใช่ค่ะแต่ว่าก็ทำทำอยู่แต่ว่าก็ก็มีปัญหาอยู่เรื่องวีซ่าเพราะว่าเหมือนน่าจะยื่นผิดประเทศน่าจะคุยกัน ไม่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 ตรงกันนิดนึงก็เลยเดี๋ยวอาจจะต้องยื่นใหม่
วันนี้ไปด้วยกันเหรอคะ
ค่ะ เอ่อไม่ค่ะพี่เคนไปของพี่เคนกับน้องอันนี้ไม่ได้ไป
เขาวางแผนไปนานอะไรยังไงบ้างอะ
เอ่อ หมายอ๋อ อืมน่าจะประมาณเดือนเดือนหนึ่งค่ะไปทำงาน
เหมือนเหมือนรอบที่แล้วที่แกเดินทางไป
ใช
แบบไม่ได้ระยะนานมากอะไรอย่างเงี้ย
่ ใช่ใช่ค่ะจะสามปีใช่ค่ะ
โอ้ยห่างกันแบบนี้มันจะติดต่ออะไรกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นเดือนเลยนะ
โอ้แล้วเออ โอ้
คิดถึง
มันน่าจะเขาเรียกว่ามีมีภูมิแล้วเคยชินแล้วเพราะว่าเดี๋ยวปีนี้พี่ก็ไปเรียนอีกซึ่งรอบนี้ก็คือไปนานกว่าเดิมจากครั้งที่แล้วไปเดือนครึ่งใช่ไหมคะปีนี้พี่เคนก็จะไปสามเดือนใช่ ใช่
ก็คือเป็นเดินทางไปทำงานด้วยหนึ่งเดือนแล้วก็ไปเรียนเองอีกสามเดือน
ไปเรียนเองอีกสามเดือนใช่
ก็คือเป็นระยะเวลาไล่ๆกันไหมคะหรือว่า
ไล่ๆกันไล่ๆกันเลยค่ะ
ก็คือเป็นแผนที่เขาอะบอกเราแต่แรกแล้วอะไร
ใช่ใช่ใช่
ก็ไม่ได้กลัวความห่างไกลเพราะ
ไม่ไม่กลัวไม่กลัวค่ะ
โซเชียลอะไรก็ใกล้ชิดกันได้เนาะเข้าหา
ใช่ใช่ค่ะเดี๋ยวนี้ติดต่อกัน
มีโอกาสบินไป ไปหาเขา
ก็จริงๆปีนี้อยากอยากที่จะไปนะคะก็เหมือนแบบไปเที่ยวด้วยแล้วก็ตั้งแต่หลังโควิดมาก็ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ไปไหนก็ถ้ามีจังหวะที่ดีก็ก็คิดว่าจะไปค่ะ
วันเกิดที่ผ่านมาเขาให้ของขวัญได้ไปบ้าง
<laughs> ได้เป็นหมอนเพื่อสุขภาพค่ะ
ถามเขาไหมคะว่าทำไมถึงให้หมอนเพื่อสุขภาพ
คือ เขาเห็นเวลาหนูชอบแบบเล่นโทรศัพท์หรืออ่านหนังสือ มันก็อาจจะตอบโจทย์ได้ใช้จริงๆก็เริ่มได้ของขวัญตามตามอายุเริ่มอายุมากขึ้นก็ต้องดูดูแลสุขภาพมากขึ้นก็เลยซื้อหมอนให้ค่ะ
ใจ ใจเลย
อ่ะตอนนี้
ถูกใจค่ะพอดีเลยค่ะได้ใช้งานด้วยค่ะ
เขาก็ห่วงสุขภาพรักสุขภาพของเราด้วยเหมือนกันเลย
ใช่ใช่ค่ะ
เออ
ที่เขาเออ
ก่อนหน้านี้เรามีบ่นเรื่องสุขภาพอะไรให้เขาฟังหรือเปล่าเขาเลยแบบเล็งเป็นของชิ้นนี้ไว้อะไรอย่างเงี้ย
ขอถาม
ไม่มีเลยค่ะไม่มีไม่มีค่ะ
อืม
เขาคงเห็นไลฟ์สไตล์เราแบบว่าคิดว่าซื้อมาได้ได้ใช้แน่ๆอะไรเงี้ยก็เออซื้ออะไรที่ได้ได้ใช้งานได้เกิดประโยชน์ค่ะ
ได้
อืม
เอเธอร์คะตอนนี้อ่ามีอะไร
เหมือน
ก่อนนะ
เหมือนช่วงนี้เนาะจะ
ค่ะ
คนในวงการจะชอบแบบ
มีคนในวงการจะโดนแบบจับตาว่าแบบคู่นู่นคู่นี่เห็นไหมเออ
คู่นี้เลิกคู่นี้มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะข่าวข่าวแบบนี้มันมีมันมีผลอะไรกับเราไหมยังไงบ้าง
เออ กลัวไหมกลัวไหม
อ๋อไม่ไม่ไม่กลัวนะคะคือ
ไหม
อืมไม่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 ได้กลัว
เจอมาบ่อยแล้ว
ไม่ไม่รู้สึกอะไรเลยแล้ว
เออ
ไม่รู้จะตอบอะไรดี
ข่าวอะไรอย่างนี้อยู่แล้วเนาะ
อืม
อ๋อมีมีเห็นข่าวเห็นข่าวเรื่อยๆค่ะ
อืม แบบหวั่นใจไหมแบบเดี๋ยวคนแบบชาวเน็ตเขาจะโยงมาหา
จะโยงมาที่คู่เราหรือ
อ๋
เราหาเขาเรียก
เปล่า
อ
หางานให้อะไรอย่างเงี้ย็
ก ก็ <laughs> ก็ ไม่รู้เลยจะตอบอะไร
เออ
ค่ะ
จริงๆแอบมีคุยกับเคนมา
เวลามีข่าวอะไรแบบ
ไม่ได้คุยไม่ได้คุยเลยค่ะ
อืม
คือเราอาจจะเป็นคนที่แบบว่าเออเพราะเดี๋ยวนี้ข่าวมันก็เข้าถึงคนง่ายๆเราเข้าแบบไลน์เข้าอะไรแป๊บนึงเราก็เห็นหัวข่าวแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อื ม
แล้วเราก็อ่านแป๊บเดียวแล้วเราก็ผ่านไปแล้วเราก็ลืมเราก็ทำนู่นทำนี่ทำนั่นก็ไม่เคยได้แบบว่า
อืม
เอามาคุยกัน
ไม่ได้เป็น topic ที่เอามาคุยกัน
หรือเป็นว่าคู่เรามั่นใจอยู่แล้วว่าเราไม่ได้มีปัญหาไม่ได้มีอะไรกันแบบนั้น
อืม
ใช่ใช่เลย
อืมก็ด้วยความที่เนาะก่อนหน้านี้แบบ เราไม่ค่อยลงรูปด้วยแหละเออพอถามแบบมีครั้งมีครั้งก็แบบเออรูปก็ยังไม่มีคน่ก็อาจจะโยงได้ใดๆ
พูด ค่ะ ใช ก็อาจจะเป็นไปได
อื้ม
ใช่
อื
มีลงรูปไหมคะ
สักแมทไหม
โอ้ย <laughs> ถ้าถ้ามีจังหวะที่ดีได้มีรูปสวยๆอย่างที่บอกค่ะก็ก็ลงแต่อย่างที่บอกตอนนี้คือเหมือนต่างคนต่าง มีอะไรทำเยอะบางทีพอเหมือนด้วยความที่คบกันมานานๆเราอาจจะไม่ได้โฟกัสแบบ อาจจะไม่ได้โฟกัสในเรื่องของโซเชียลเราเลยต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันไม่เหมือนแบบตอนเราที่แบบเด็กๆเออเรารู้สึกแบบ puppy love หวานๆเพิ่งจีบกันใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนเราผ่านจุดนั้นมาแล้ว
เขาไม่ได้หายไปเพราะอย่างในไอจีพี่เคนก็คือลงรูปกับน้องชายเราบ่อยเหมือนกัน
ใช่เขามีงานด้วยกันบ่อยใช่ค่ะ
ทุกวันนี้พี่คุณชายดาหรือว่าเขาต้นไม้
<laughs> คุณแม่ดู <laughs> ช่วยกันดูช่วยกันดูค่ะ
เขาก็ฝากฝังธุรกิจของเขาให้กับทางเราด้วยเหมือนกัน่
ใช ก็ช่วยเหลือกันก็มีอะไรก็เกื้อกูลช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะ
เราก็ถือว่าเป็นหน่วยสนับสนุนที่ดีของเขาเหมือนกัน
ใช่ใช่ค่ะ
ราคาต้นไม้ตกพอดีเหมือนกันพูดแต่ว่าทางน้องการท้อใจบ้างไหม
อืมไม่นะคะไม่เห็นที่พูดแต่เขาคือก่อนหน้าที่ราคาต้นไม้จะสูงคือราคามันไม่ได้สูงเท่าก่อนหน้านี้ที่มันพีคๆอยู่แล้วพอมันตกลงมามันก็ถือว่ามันเป็นช่วงที่ราคามันคือปกติ ใช่ค่ะมันก็เลยไม่ได้รู้สึกแบบไม่แปลกหรืออะไรคือเข้าใจวัฏจักรของของต้นไม้ของวงจรต้นไม้
มีอะไรที่ฉันห้ามแล้วเธอทำ
ของห้ามแล้วเคยทำเหรอคะก็ช่วงหนักๆก่อนหน้านี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของการซื้อต้นไม้ ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็เพลาลงแล้ว
เอาลงเยอะค่ะลงเยอะ
โอเคไหม
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตนิดนึงจ้า